สวัสดีครับผม สั่งของมาครับพี่น้องในราคา 1,800 บาทไม่รวมค่าส่ง มาเบิ่งครับว่าสิเป็นอิหยัง อันนี้เราสั่งที่ไหนนะ
TikTok
สั่งที่ TikTok เดี๋ยวค่อยตัดนะ พูดเรียนดังๆไม่ได้เดี๋ยวผิด
สั่งในตอตอ
ขอดู นะ
สั่งในตอตอ
อันนี้เราสั่งในตตนะครับ ในราคา 1,800 บาทไม่รวมค่าส่ง นะครับ มาลุ้นกันครับผมว่าสิเป็นอีหยังนะครับ จะตรงสเปคหรือเปล่านะครับ
ตัดไหม
อะไรนะ
ตัดลวดมาเลย
กลัวมันโดนเราต้องค่อยๆแกะนะครับผม กลัวมันโดนสีถลอกนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ระมัดระวังอย่างระมัดระวัง เพราะทุกสิ่งที่เราซื้อ มันเป็นของมีค่า กว่าจะหาตังค์ได้แต่ละบาทคุณรู้ไหมมันมายากขนาดไหน ว้าว งามไหมครับผม ทำไมด้านข้างมันไม่มีคำว่า ยี่ห้อมัน
เนี่ยเอาแบบนั้น
ไม่เอาแบบนั้น เป็นเบาะนะครับเบาะรถ X-Max สีดำ ตะเข็บสีน้ำเงินนะครับผม ส่วนรถสีแดงนะครับ วันนั้นผมเอารถไปทำเปลี่ยนหลายอย่างอยู่ซ่อมไปหมดหลายบาทอยู่แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ก็หมดไป10,000 กว่าบาทรอบนั้น ไม่รวมเบาะนะครับถ้ารวมเบาะก็ เกือบ 15,000 นะครับ ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อถ้าคนรู้จักก็จะรู้นะครับ ผมจะไม่เอ่ย โอเคนะครับรู้เรื่อง เดี๋ยวเราจะไปทำการใส่กัน โอเค จุ๊บจุ๊บ